ช่วงนี้ครับก่อนอื่นก่อนสิไปหนามาหลังครับหมอลำหมอลองหมอลำครับเฮียนมีพอกอมีคู่จีปูยังมีวาดปูศาสตร์ยังหาเหลี่ยมหาลายเพราะฉะนั้นแล้วครับหมอลำนิกรน้อยอินธิวงษ์จึงขอเหตุน้ำเหตุกีดน้ำคลองไหวอ้อย่อคู่เพื่อระลึกนึกถึงซึ่งคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาบุรีครับหมอลำขาดแคลนขออนุญาตลำไปทางก่อนประโยคฝากตอนพี่น้องชาวบ้านด่านของเฮาครับวันนี้หมอลำขาดแคลนเลยขอยืมแคนฝรั่ง <laughs> โอละนอ ขันแล้วมือดีผู้ขาลำในวัดจะให้ผู้ขามีกาม อยู่ศาลาลงทับใหญ่ผู้ขามีบา แล้วปากผู้ขาเบ้าหยาบขออย่าให้มีเวร แล้วละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วพัสยามเทวาคุณบิดรมันดาเมขลาธรณีเจ้าทีเจ้าฐาน พร้อมเจ้าบ้านเจ้าเมือง แล้วสาธุเด้อย่ำขาลองขาลำให้วิ่ง มีวอนให้มีจอนให้มี ลิง ให้มี จอนให้มี ลิง ย้ำลำลอง โอละนอ นวลนวล อี เจ้าไปอาจารย์เฮาไปทางลำก่อนประโยคฝากตอนกระตาหมากอีแม่ของเฮาเบอร์ดี ขออนุญาตไหวอ่อย่อคู่ไปทางลำก่อนประโยคกันแล้วกันพี่น้องเฮา ลุกขึ้นมาโยย่อนฟ้อนใส่ลำก่อนประโยคซอยกันเด้อคุณแม่เด้อ และแม่นว่าเดี๋ยวเดแม่นว่าเดี๋ยวนี้กันสาธุนเด้อสาธุนเด้อข้าสิยอมมือดองคุณโคอมมานสาธุนเด้อข้าสิยอมมือดองคุณโคอมมานคุณอาจารย์ใส่เก้าเสมอไว้วางเสียงคุณพระพุทธสิยกขึ้นใส่หัวคุณพระธรรมสิยกขึ้นใส่เก้าคุณสังฆราชเจ้าขยอไว้ที่สูงแม่นจังใดให้มาจุงกันข้าก่อนข้าปัญญาไว้ไหลเลียนดีเดิมแให้สมองเรียนเก่งเรียนเก่งสิงข้าหาลำขุดนักดาบเนาอยู่แดนไกลขุดนักดาบเนาอยู่แดนไกลให้มาไขก่อนลำคำคืนวันดีเดทางตนและทางไปพำพำดีดึมแม่มานำใส่แก ใส่แกบัดแกมั่งวันข้าไตลมฟ้าโลกลุมเมืองคนไตลมฟ้ากะโลกลุมเมืองคนให้มาดนทั้งเสียงขัดยามีค่ากลางทางลำนั้นขันเน่าทุกทาดีดึมแม่และยาคายขีนา ขีดหน้าและเสียท่าแก่ไปขอให้ได้ไหลเลียนปานลมขอให้ได้กะไหลเลียนปานลมไม่สมสมดังอดังกินอะไรผ่อนก่อนลำข้าให้ไหลมาลมลื่นดีดึมแม่ลำบัดเครื่องสอดแกงสอดแกงอย่ามีมั่งบอนข้าลงและป้าผู้มานั่งฟังก่อนลุงและป้าผู้มานั่งฟังก่อนให้อ่อนสั้นทั้งเสียงขันเหลืองลำดีพองย่อมือน้อมพนมก่อนแล้วว่า มือน้อมพนมก่อนแล้วว่าคนอยู่ใต้ทั่วฟ้าให้ลือข้าทั่วแดนทั่วแดนให้ลือข้า ทั่วแดน อันนี้เป็นบันไดขั้นแรกแหกหมานของหมอลองหมอลำหมอปีหมอกองหมอยังกันแล้วแต่ครับขึ้นหันสูงลงหันต่ำหมอลำหน่อยหมอลำใหญ่หมอลำใหม่หมอลำเก่าที่ขาดบ่ได้คือการไหวอ้อย่อคู่ระลึกนึกถึงซึ่งคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาเพราะฉะนั้นแล้วครับหมอลำนี่ก่อนหน่อยอีทิ้งวงสึกขอเหตุน้ำเหตุกีดน้ำคลองไหวอ้อย่อคู่ระลึกนึกถึงซึ่งคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์โดย อาจารย์อำนวยศิลป์อินทิวงศ์ เป็นครูบาอาจารย์ของหมอลำนิกรน้อยอินทิวงศ์พร้อมด้วยน้องสาวลาอริสราแสงทองครับเบอร์ดีขอบคุณท่านอาจารย์ของเฮาครับผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาในมือนี้ครับ ลงไว้แค่นี้สักวันอาจารย์เฮาทางลำก่อนประโยค